สวัสดีค่ะ หมอทิพย์ปณิชานะคะ ก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้แม่หมอมาทำคลิปสั้นๆนะคะ เกี่ยวกับความรัก โดยใช้ไพ่ของ Whisper of Love นะ กับหัวข้อคนรักเก่านะคะนะ กรณีที่มีปัญหานะ กรณีที่บางคู่บางท่านอาจจะเลิกลาหรือห่างหายกันไปแล้วนะคะ แต่วันนี้แม่หมอจะใช้ไพ่ของ Whisper of Love สำหรับนี้นะคะ ในการเปิดพลังงานหน้าไพ่นะ คนรักเก่าที่มีปัญหากันนะ หรือห่างหายหรือเลิกลากันไปแล้ว คุณกับเขามีโอกาสจะได้หวนกลับมาหรือไม่ หรือมีโอกาสที่จะได้กลับมา return union ความสัมพันธ์อีกครั้งหรือไม่นะคะนะ แม่หมอก็ เป็นกำลังใจสำหรับเพื่อนๆที่มีปัญหานะคะ แล้วผ่านเข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ การเปิดพลังงานหน้าไพ่มีผล หนึ่งถึงสาม เดือนนะคะเพื่อนๆเนาะ อาจจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดกับใครเลยก็ได้นะ ฟังเพื่อเป็นแนวทาง ฟังเพื่อเป็นไกด์ไลน์เท่านั้นนะ เหตุที่แม่หมอต้องอธิบายเช่นนี้เพราะว่า พลังงานหน้าไพ่เนี่ยนะ ให้เราเชื่อในเรื่องของพลังงานหน้าไพ่อยู่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะแต่ว่าถ้าอ่านทางด้านจิตวิญญาณพลังงานหน้าไพ่ค่อนข้างแม่นยำนะ เกี่ยวกับจิตวิญญาณของเราที่เป็นอย่างไร แต่ถ้าทำนายทายทักเกี่ยวกับ การมา การไป การเกิด หรือสิ่งใดที่จะเกิดขึ้นเนี่ยนะ ให้เชื่อเพียง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ห้าสิบ ห้าสิบ มันอาจจะไม่เกิดขึ้น หรือบางท่านถ้าพลังงานของคุณเนี่ย มันเกิดขึ้นได้ส่วนหนึ่งนะ จากแรงบุญนะคะเพื่อนเนาะต้องบอกว่าพลังงานที่ใหญ่ที่สุด พลังงานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเนี่ย มันคือแรงบุญของเรานั่นเองนะคะ ถ้าเขาทำนายทายทักว่าดวงตก แต่เราไปสร้างบุญ บางทีมันก็ผ่านวิกฤตตรงนั้นได้ แต่บางท่านเนี่ย ดวงตกหนักๆ เขาทักว่าดวงตกถึงขั้นนู้นขั้นนี้ บางท่านก็เป็นไปตามคำทำนายของพลังงานหน้าไพ่หรือการทำนายศาสตร์ใดๆก็แล้วแต่มันสามารถเกิดขึ้นได้นะคะนะสำหรับคลิปนี้เพื่อนๆที่ผ่านเข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะกองการ์ดที่หนึ่งนะคะ นี่กองการ์ดที่สองและกองการ์ดที่สามนะ ให้เวลาเลือก ห้า วินาที เมื่อเพื่อนๆเลือกได้แล้วนะคะ แม่หมอขออ่านพลังงานหน้าไพ่กองการ์ดที่หนึ่งนะคะ เป็นกองการ์ดแรก เราไปลุ้นไปพร้อมกันนะคะนะ ความรักของคุณคนที่เลิกลาหรือห่างหายกันไปเนาะ มีโอกาสจะได้ return หรือไม่นะคะ คุณได้ไพ่ใบแรกนะ สถานการณ์นี้ To Love นะคะ ต้องบอกว่าทั้งคุณและเขาเป็นคู่กันนะ แม่หมอคิดว่านะ และมีโอกาส ว้าว เพื่อนๆ ใบที่สอง The Union of Hearts มีโอกาสได้กลับคืนมานะคะนะภาพนี้จะเป็นเหมือนเอ่อ ภาพของหญิง ชายนะคะแต่เหมือนเหมือนต้นไม้ที่สวยมากๆได้มายูเนียนได้กลับมาจือจุ๊บกันอีกครั้งหนึ่งต้องบอกว่านะเพื่อนๆที่เลือก กองการ์ดที่หนึ่งเนี่ย กรณีที่มีปัญหาความรักคุณกับเขามีโอกาสได้กลับมายูเนียนกันสูงมากๆขอดูใบสุดท้ายนะคะ แทนแทน เขาบอกว่าคุณเข้าใจที่จะนะ เดินก้าวไปในชีวิตที่สวยงามหรือคุณรู้จักการรักตัวเองเป็นนะแสดงว่าความรักของคุณครั้งนี้นะคะจะได้มีโอกาสหวนคืนกลับมานะดูแลตนเองให้ดีคนที่เรารักเขาจะกลับมาแล้วนะคะสำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองการ์ดกองที่สองนะ สำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองการ์ดกองที่สองนะคะก็เดี๋ยวเรามาลุ้นไปพร้อมกันนะคะสำหรับกองที่หนึ่งก็ดีใจด้วยนะนะคะเพื่อนๆเนาะ กองที่สองนะคะนะ คุณได้ไพ่ใบแรกเป็นไพ่ของ คิวปิดน้อยนะผู้นี้นะคะกามเทพนะคะกามเทพแผงสอน ยิงปักอกรักนะคะและใบนี้คุณคือดวงใจนะคุณคือเอ่อ ความรักที่มันเหมือนเป็น เขาเรียกว่าความรักที่อยู่กันหรือคบกันเนี่ยมันเหมือนเพื่อนนะเพื่อนๆมันมีความเข้าอกเข้าใจกันในหลายๆเรื่องนะมันถึงคิวแล้วนะคะที่ กามเทพน้อยจะแผงสอนให้คุณกับเขาเนี่ยได้มีโอกาส กลับมาสานสัมพันธ์กันอีกครั้งหนึ่งนะเพราะลุ้นใบสุดท้ายนะคะแถนแทน ใบนี้เพื่อนๆนะมันเหมือนใบที่เขาบอกว่าคุณได้เดินทางตามหาความรักที่ยาวนานนะ คุณจะได้กลับมาสู่ที่เดิมกลับมาสู่ถิ่นฐานที่มันอบอุ่นนะหรือใครที่ได้จากบ้านไปไกลนะคะ เอ่อหรือใครที่มันมีการเรื่องของโยกย้ายที่อยู่ นะเกี่ยวข้องกับเรื่องของงานหรือความรักนะคุณมีโอกาสได้กลับไปที่เดิมๆสถานที่เดิมๆที่คุณเคยจากไปนานแล้วนะได้ย้อนกลับไปในสิ่งที่มันทำให้เรานึกถึงความหลังหรือถ้าเป็นความรักครั้งนี้บางคู่นะคะคุณอาจจะห่างหายไปนานแล้วนะแต่ผลสุดท้ายเนี่ยมันได้ย้อนกลับมาระลึกนะแล้วก็ คำว่า คนรักที่เสมือนเพื่อนด้วยเนี่ยมันมัน มันกินใจมากกว่าเนาะถ้าเป็นคนรักธรรมดาเนี่ยก็อาจจะเลิกลากันโดยที่ไม่มองหน้ากันนะ เอ่อ คนที่เคยเป็นแฟนกันคบกันแล้วจะให้มาเป็นเพื่อนเนี่ยมันยากนะคะเพื่อนๆเนาะทีนี้สถานการณ์เนี่ยนะมันถึงเวลาของคิวปิดนะทั้งทั้งสองแล้วล่ะเนาะเขาโบกโบยบินนะให้คุณกับเขาเนี่ยมีโอกาสนะการหวนกลับมาที่เดิมๆนะคะที่ที่เราเคย ตามหาในเรื่องของความรักมีโอกาสนะคะก็เป็นกำลังใจเนาะสำหรับเพื่อนๆที่เลือก กองการ์ดที่สองนะสำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองการ์ดที่สามนะคะ คนรักเก่ามีโอกาสที่จะได้ return หรือ union ความสัมพันธ์ครั้งนี้หรือไม่นะคะ พลังงานหน้าไพ่เนาะอาจจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดใครเลยก็ได้ฟังเพื่อความบันเทิงนะ ฟังเพื่อพลังงานบวกๆเท่านั้นนะคะเพื่อนๆเนาะ ตัวนี้นะคะไพ่ของ ยูนิคอร์นนะ แล้วก็มีภาพของเด็กนะคะ หรือหญิงสาวผู้นี้เนาะ และใบนี้นะคะ สำหรับเพื่อนๆพี่ๆที่เลือกกองการ์ดกองที่สามนะคะ การ union กลับมาครั้งนี้ เขาบอกว่าคนที่คุณเคยคบนะ เอ่อ เขาจะมีไลฟ์สไตล์คล้ายๆคุณเนาะ คุณชอบอะไรเขาชอบอันนั้นนะ บางครั้งสถานการณ์เนี่ย like attract like เนี่ยมัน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 ก็เป็นสถานการณ์ที่บางครั้งเนาะมันมีนิสัยที่คล้ายกันบางครั้งมันก็ เอ่อมีความรู้สึกเหมือนคบกันเหมือนเพื่อนสนิทนะแต่ มีอะไรก็เล่าสู่กันฟังแต่ด้วยสถานการณ์ที่มันมีปัญหาเกิดขึ้นนะคะเนาะใบสุดท้ายนะคะลุ้นไปพร้อมกันนะคะเพื่อนๆเนาะ ฉันแชนได้ใบนี้นะคะเนาะไพ่ใบนี้จะเป็นภาพที่เหมือน มือของเรานะมันจะมีโลกมีคำว่าพ่อแม่ครอบครัวอยู่ในนั้นนะคะทีนี้ต้องบอกว่า แม่หมอคิดว่าความรักครั้งนี้นะพลังงานหน้าไพ่เนี่ย มันมีโอกาสที่คุณจะได้กลับมาอุดมสมบูรณ์กลับมาเป็นครอบครัวอีกครั้งถ้าใครที่อยู่ในลักษณะที่เป็นครอบครัวกันแล้วแล้วมีปัญหาบางครั้งมันมีเรื่องของเด็กๆเรื่องของลูกนะคะที่เป็นสายใยนะมีโอกาสที่จะได้วนกลับแต่ด้วยสถานการณ์เนี้ยบางครั้ง ถึงจะไม่ได้มาอยู่ด้วยกันเป็นครอบครัวแต่ด้วยสถานการณ์ที่ คุณและคนรักนะ อยู่ได้ นะ ด้วยเรื่องของลูกนะคะบางครั้งก็ปรับทัศนคตินะปรับ หลายๆอย่างเพื่อดำเนินชีวิตในเรื่องของลูกนะคะแต่ว่าถึงตัวตนของเราจะแยกย้ายกันไปแต่ว่าคือ เอาความสุขไว้ที่ลูกเนาะมีอะไรก็ช่วยเหลือกันในเรื่องของลูกก็เป็นไปได้นะคะสถานการณ์เพื่อนๆพี่ๆที่มารับชมรับฟังคลิปนี้แม่หมอก็เป็นกำลังใจเนาะในเรื่องของความรักขอให้คุณประสบความสำเร็จนะคะคู่ที่มีปัญหาก็ขอให้ได้ยูเทิร์นกลับมาสุขสมหวังอีกครั้งนะคะวันนี้แม่หมอบ๊ายบายคลิปความรักสั้นๆแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ